สวัสดีครับทุกคน ผมโดนัท ปิยณัฏฐ์นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟลพบุรี และขบวนรถที่กำลังจะเข้านี้นะครับ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ วันนี้ใช้เป็นรถจักรใหญ่เลยนะครับ รถจักร คิว เอส วาย ขบวน หนึ่งศูนย์สอง นะครับ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ เข้าชานลพบุรีชานชาลาที่สองมาแล้วครับ คิว เอส วาย
โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรี ที่นี่สถานีลพบุรี ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวรอบ
เรามาชมที่หัวรถจักรใกล้ๆกันนะครับทุกคน รถจักร คิว เอส วาย Number ห้าสองหนึ่งสาม วันนี้ใช้แคปที่สองทำการนะครับ มุ่งหน้าไปทางกรุงเทพ รถจักร คิว เอส วาย มาจากประเทศจีน สามารถทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่กำหนดขบวนรถเร็วนี้วิ่งได้แค่ เก้าสิบ นะครับทุกคน คิว เอส วาย จะใช้เป็นเครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับทุกคน เหมือนอันต้อมที่คาดสีน้ำเงิน อันนั้นก็ เอ็ม ที ยู เหมือนกัน คิว เอส วาย ก็ เอ็ม ที ยู ครับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์สอง ขบวนนี้รายละเอียดริ้วของตู้ก็จะมีรถนั่งชั้นที่สองนะครับ บชท แบบไม่ปรับอากาศ และก็บชส นะครับ รถนั่งชั้นสามัญหรือรถนั่งชั้นที่สาม และตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาออกแล้วนะครับ รฟท ตอนกลางคืนเขาจะใช้เป็นสัญญาณไฟเพื่อให้รถออกนะครับ ไปชมกันครับเสียงหวีดของรถจักรดังลั่นเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปฟังเสียงรถจักรเร่งเครื่องกันครับนี่นะครับ รถนั่งชั้นสอง บชท หนึ่งตู้ และก็รถชั้นสามอีกทั้งริ้วครับโอ้โห รถจักร คิว เอส วาย ค่อนข้างจะมีควันเลยนะครับ ตอนเร่งเครื่อง และตอนนี้รถจักร คิว เอส วาย ก็เริ่มจะมีปัญหาควันเข้าห้องโดยสารแล้วนะครับ อย่างเช่นขบวนรถด่วน ขบวนรถด่วนพิเศษนะครับ ที่ใช้ตู้ชั้นหนึ่งฮุนไดนะครับ ทุกคน ควัน คิว เอส วาย ได้เข้าไปในตู้ชั้นหนึ่ง ตู้รถนอนฮุนได ซึ่งประชาชนผู้ใช้งานก็ใช้งานได้อย่างยากลำบากเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องคิดหาวิธีการแก้ไขครับ และเดี๋ยวเราวาร์ปไปกลางคืนกันครับ และตอนนี้ก็มาอยู่ตอนกลางคืนของสถานีรถไฟลพบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวในชานชาลาที่สองจะมีขบวนรถดีเซลรางนะครับ ดีเซลราง ที เอช เอ็น และ เอ็น เค เอฟ อายุประมาณ สี่สิบ กว่าปีนะครับ กับคีฮะหนึ่งแปดสามนะครับ เป็นรถญี่ปุ่นเหมือนกันทั้งคู่เลย สองขบวนนี้ญี่ปุ่นมาเจอกันนะครับทุกคน เข้ามาในสถานีลพบุรีครับ เดี๋ยวรอให้รถมานะครับ ตอนนี้เริ่มเห็นไฟสว่างเข้าใกล้มาเรื่อยๆแล้ว รถดีเซลรางขบวนที่กำลังจะเข้ามา อันนี้เราซื้อมาเองนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นมาประมาณปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ส่วนคีห้าหนึ่งแปดสาม ทางด้านขวามือสุดเลย อันนั้นเราได้รับบริจาคมานะครับทุกคน มาแล้ว คันแรกนะครับ คันแรก number อะไร ผมไม่เห็นเหมือนกันครับทุกคน อ๋อ หนึ่งหนึ่งสามห้า นะครับ เป็น ที เอช เอ็น นะครับ แต่ถ้า เอ็น เค เอฟ จะขึ้นต้นด้วย หนึ่งสอง นะครับทุกคน
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีก หนึ่ง นาที จะได้
อันนี้จะเป็นข้อต่อทางเชื่อมของรถนะครับ ตรงขอพ่วงแบบไม่มีกูบทางเชื่อมที่ค่อนข้างจะอันตรายเลยนะครับทุกคน เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ รถสองคันนี้ไม่มีกูบนะครับ ต่อเข้าหากัน ฟิลนี้นี่จะอารมณ์คล้ายๆรถสปรินเตอร์เลยนะครับ รถสปรินเตอร์คลาสหนึ่งห้าแปดนะครับ แท้ๆของประเทศไทย ในปัจจุบันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบไม่มีกูบทางเชื่อม ค่อนข้างจะอันตรายครับ ถึงมีก็ไม่ควรไปโดยสารที่กูบทางเชื่อมนะครับ ทุกคน ข้อต่อของขบวนรถ มาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับ อันนี้คือประตูของรถ ประตูของรถจะแยกออกเป็นสองบานนะครับ เป็นประตูเปิดปิด และดีเซลรางคันนี้ความจุในการรับผู้โดยสารนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ที่นั่งเหมือนบชสเลยนะครับ รถตู้สีแดง เมื่อกี้ก็รถไฟญี่ปุ่น อันนี้ก็รถไฟญี่ปุ่นนะครับ รถไฟญี่ปุ่นเกือบทั้งย่านเลย แต่มีรถจาก จี เอ ที่ผมเพิ่งรีวิวไปในช่องนะครับ มาจากประเทศอเมริกา รถจาก จี เอ มีหูนะครับ อยู่ทางด้านขวามือ ฝากไปรับชมด้วยนะครับ และก็มีคีฮะนะครับ ที่ผมไปรีวิวแล้วด้วย อยู่ในช่องเลยนะครับ คีฮะหนึ่งแปดสาม และ หนึ่งแปดสอง นะครับ หนึ่งแปดสาม คือคันหัวมีห้องขับนะครับ ห้องขับแบบสูงและคันตรงกลางนะครับ ที่ไม่มีห้องขับคือ หนึ่งแปดสอง ครับทุกคน และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังล้างและก็เช็ดทำความสะอาด ที เอช เอ็น กับ เอ็น เค เอฟ อยู่นะครับทุกคน เป็นรถดีเซลรางจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันเลย เทียบกันชัดๆนะครับ ระหว่างสองคันนี้ ระหว่าง ที เอช เอ็น เอ็น เค เอฟ นะครับ แตกต่างอย่างไรกับ คีห้าหนึ่งแปดสาม รถสองคันนี้ก็น่าจะอายุประมาณเดียวกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคน แต่อันนี้วิ่งที่ญี่ปุ่นครับ วิ่งที่ฮอกไกโด แล้วมาวิ่งที่ไทย ส่วน ที เอช เอ็น และ เอ็น เค เอฟ วิ่งที่ไทยตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่ผลิตมาเลย นี่นะครับ หน้าตารถของไทยของเรา ตอนนี้ก็มีขบวนรถที่เป็นขวัญใจของชาวลพบุรีมากๆเลยนะครับ ขบวนที่ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้บริการตั้งแต่สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง สิ้นสุดปลายทางที่สถานีลพบุรีครับ สามศูนย์หนึ่ง และ สามศูนย์สอง ก็จะออกในตอนเช้านะครับ ออกจากสถานีรถไฟลพบุรีไปสู่สถานีกรุงเทพนะครับ ก็คือออกตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็กลับมาตอนเย็นเลยเอาคนลพบุรีไปกรุงเทพนะครับ และเอาคนจากกรุงเทพกลับมาลพบุรีในตอนเย็นครับ ใช้เป็นรถจาก จี เอ ครับทุกคน รถจักรจากประเทศอเมริกา เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นการสับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับของรถจาก จี เอ จากขบวน สามศูนย์หนึ่ง เป็นขบวน สามศูนย์สอง ซึ่งจะออกในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือการย้ายรถจักรจากฝั่งที่มุ่งหน้าขึ้นเชียงใหม่ไปมุ่งหน้าไปกรุงเทพแทนครับ สับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนตู้บพหหรือว่าตู้พนักงาน เพราะว่าไม่มีนะครับ เป็นรถโดยสารทั้งหมด แต่จะมีเว้นที่ให้พนักงานไว้ประมาณ สามสี่ ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ สี่ห้าสี่แปด จะเคลื่อนตัวออกไป เรามาชมตัวรถจักรนิดหน่อยนะครับ ตัวรถจักรก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นทรงที่เอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ และตอนนี้ก็กลายเป็นรถพี่ผุเรียบร้อยแล้วนะครับ อือหือ สนิมจะกินนะครับทุกคน พนักงานใช้ก็ต้องระวังครับ รถออกครับ ฟังเร่งเครื่องกัน โห ทุกคนเสียงรถจากอเมริกาโหดมากเลยนะครับ เป็นเสียงรถจักรการเร่งเครื่องแบบว่าขุมพลังอเมริกาแท้ๆเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็อเมริกานะครับ จอดอยู่ในย่าน จี เอ เหมือนกันเลย ไฟรถจักรเริ่มมาแล้วนะครับ รถจักรวิ่งมาในชานชาลาที่สี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเตรียมฟังเสียงเร่งเครื่องแบบโหดๆกันนะครับ อเมริกาโหดพันแท้ครับทุกคน มาแล้วครับ รถจักรเริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆแล้วครับ รถจักรก็หายเข้าไปในย่านแล้วนะครับ ส่วนตอนนี้เราก็มาส่องสถานีรถไฟลพบุรียามค่ำคืนนิดหน่อยนะครับทุกคน นี่อันนี้สถานีรถไฟลพบุรีครับ ตัวอาคารสถานี เราก็มาส่องตรงนี้กันต่อนะครับ ตรงนี้ก็คือปลายทางชานไปทางกรุงเทพนะครับ ตัวอาคารสถานี และอันนี้ก็รถขบวน สามศูนย์หนึ่ง และ สามศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวจะชมรถจักรต่อขอพ่วงกันนะครับทุกคนขบวนนี้จะมีรถบชสนะครับ โบกี้ชั้นสาม สีแดงของการรถไฟไทยของเรา และก็จะมีรถบริจาคนะครับจากควีนแลนด์ ซึ่งรถสีเขียวๆนั้นนะครับ ที่เราได้รับบริจาคมา ส่วนตรงนี้ก็มีแท้งน้ำเก่าด้วยนะครับ แท้งน้ำนะครับ เป็นแท้งน้ำโบราณใช้ตั้งแต่อดีตนะครับ เมื่อก่อนประเทศไทยเราจะใช้เป็นรถจักรไอน้ำ และรถจักรไอน้ำของเรานะครับ เชื้อเพลิงของเราไม่ได้ใช้เป็นถ่านหินเหมือนอเมริกาหรือว่าอะไรนะครับเราจะใช้เป็นฟืน และก็มีน้ำนะครับ เอาไว้เติมรถจักรก็คือใช้จากแท้งน้ำนี้ ซึ่งเส้นทางสายตรังก็มีนะครับ มีที่ห้วยยอดแล้วก็ที่กันตังนะครับ เดี๋ยวเรารอรถจักรมาต่อขอพ่วงนะครับ และเราจะตัดภาพกันตอนที่รถจักรเข้ามาใกล้ๆแล้ว ไปดูกันครับ มาแล้วนะครับ รถจักร จี เอ นะครับ มาชมการต่อขอพ่วงแบบนิ่มนวลฉบับรฟท.การรถไฟแห่งประเทศไทยกันนะครับพนักงานของเรามีคุณภาพและก็มีประสบการณ์มากๆนะครับ นี่นะครับเป็นการต่อขอพ่วงแบบว่า อือหือ นิ่มนวลมากเลยนะครับ ทุกคนแบบว่าไม่ต้องลงไปดูเลยนะครับ สุดยอดมากๆ และเดี๋ยวรถจักรก็จะทำการดับเครื่องแล้วนะครับ อีกไม่นาน พอเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คอะไรเสร็จ รถจักรก็จะดับเครื่อง แล้วก็จะไปสตาร์ทใหม่นะครับ ตอนประมาณตอนเช้าๆนะครับ ก่อนทำขบวนออกช่วงนี้เพื่อนๆก็ฟังเสียงรถจักร จี เอ นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน รถจักรของเราได้ดับเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการทิ้งลมนะครับ รถจักรของเราจะใช้ระบบเบรกระบบลมนะครับ การรถไฟไทยของเราในปัจจุบันนี้ส่วนมากจะใช้เป็นระบบเบรกแบบลมอัดนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานตรวจเช็ครถจักรกันนะครับ ส่วนเราจะกลับไปในชานชาลาของสถานีลพบุรีครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชานชาลาของสถานีลพบุรีแล้วนะครับ อยู่ในฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งปางสามยอดนะครับ ศาลพระกาฬหรือว่าฝั่งไปเชียงใหม่นั่นเอง และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปจนจบเลย วันนี้ผมโดนัท ปิยณัฏฐ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ